แมวเหมียวผจญภัยในป่าใหญ่ ตอนที่สอง ผู้พิทักษ์เงาป่า ในค่ำคืนที่มืดมิด เจ้ามอกค่า แมวสีดำตัวน้อย ซ่อนตัวใต้พุ่มไม้ ขนของมันเปียกชื้น และหัวใจก็เต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ทว่าเสียงที่มันได้ยินกลับไม่ใช่เสียงของสัตว์ร้าย แต่เป็นเสียงนุ่มลึกและอ่อนโยน เจ้าแมวดำ เจ้ากล้ามาไกลเกินไปแล้วนะ มอกค่าค่อยๆโผล่หัวขึ้น มองไปยังเงาร่างตรงหน้า ร่างนั้นคือ จิ้งจอกสีขาวตาสีทอง สูง สง่างาม และมีแสงสว่างบางเบารอบตัว จิ้งจอกแนะนำตัวว่าข้าคือโฮคุน ผู้พิทักษ์เงาป่า เขาเล่าว่าไม่ใช่สัตว์ทุกตัวที่จะรอดจากป่าได้ หากไม่มีหัวใจกล้าและจิตใจบริสุทธิ์ มอกค่าสารภาพว่าเขาแค่ตามผีเสื้อมา แต่กลับหลงทาง โฮคุนหัวเราะเบาๆ ในป่านี้ทุกอย่างไม่บังเอิญ แม้แต่การหลงทางก็มีเหตุผล จากนั้นโฮคุนพามอกค่าเดินผ่านเส้นทางลับ ระหว่างทางพวกเขาได้พบ กระรอกป่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้แห่งความทรงจำ เสียงของนกฮูกปริศนาเตือนถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานมาทางทิศตะวันตก แสงประหลาดสีฟ้าที่ลอยอยู่เหนือพื้นดิน โฮคุนพามอกค่ามาหยุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางลานโล่ง เจ้าแมวน้อย เจ้าต้องเลือกระหว่างทางกลับบ้าน กับทางที่อาจทำให้เจ้าพบสิ่งที่ตามหาโดยไม่รู้ตัว มอกค่านิ่งคิด มันรู้สึกถึงบางอย่างในป่าใบนี้ที่เหมือนเรียกหา แต่ในหัวก็ยังคิดถึงคุณยายเนียนที่บ้าน มอกค่าถามว่าข้าจะมีโอกาสกลับบ้านได้ไหม ถ้าเลือกเส้นทางที่สอง โฮคุนมองด้วยสายตาลึกซึ้ง มี แต่เจ้าจะไม่ใช่แมวตัวเดิมอีกต่อไป เจ้ามอกค่าจะเลือกเส้นทางไหนกันแน่ ทางกลับบ้านหรือเส้นทางที่เปลี่ยนชีวิต ติดตามต่อในตอนที่สาม แสงฟ้าแห่งคำทำนาย